Honda HRV เป็นรถ เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ที่ร้านจะมีลูกค้าขับรถเข้ามาให้ทางร้านติดตั้งกล้องติดรถยนต์ให้เป็นจำนวนมาก Honda HRV คันนี้เลือกติดตั้งกล้องแบบครอบกระจกมองหลัง เพื่อใช้ประโยชน์แทนกระจกที่ดูใหญ่และดูง่ายกว่า จึงเลือกกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์รุ่น เอส ห้าร้อย ซึ่งกล้องรุ่นนี้เลือกใช้เซ็นเซอร์โซนี่ทำให้มีความคมชัดสูง แต่กล้องหลังจะให้มาเป็นกล้องแบบใช้ภายนอกทรงเต๋า ลูกค้าเลือกติดตั้งไว้ภายในห้องโดยสาร ในส่วนของการติดตั้ง ลูกค้าเลือกให้เสียบผ่านช่องจุดบุหรี่ เพื่อจะได้แก้ไขด้วยตัวเองจะได้ง่าย และกล้องตัวนี้มีความสามารถในการแบ่งดู สอง หน้าจอได้พร้อมกัน หรือจะเลือกดูหน้าจอใดหน้าจอหนึ่งก็ได้ นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของกล้องติดรถยนต์ ลูกค้าที่สนใจกล้องสไตล์นี้ก็สามารถแวะมาติดตั้งที่ร้านได้ ตอนนี้ที่ร้านมีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อสำหรับกล้องครอบกระจกแบบนี้ แล้วเจอกันครับ